ขอความขัดข้อง ความอด ความอยาก ความยาก ความไม่มี จงอย่าได้บังเกิดขึ้นมี แก่ผู้ที่ได้เห็น หรือได้ครอบครองพระ และสำเร็จเป็นผู้มีทรัพย์มาก ทั้งภายนอกและภายใน มากมายมหาศาล อย่างประมาณไม่ได้โดยไวในชาตินี้